ทีนี้เรากลับมาดูเรื่องของสุขุมวิท11นะครับเรื่องของมาดูเลยพร้อมเลยนะ อะไรนะ
มาดูฮะ
วันกระเทย
วันกระเทยผ่านศึก
ผ่านศึก
ยังไม่รู้ใครตั้ง
นะครับ
ซอย11
ตลอดตั้งแต่คืนที่ผ่านมานะครับจนถึง เมื่อวานตลอดทั้งวันถูกไหมครับแล้วก็มาถึงวันนี้เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่า เป็นที่นิยมมากเลยก็คือ แฮชแท็กนะครับสุขุมวิท11ไปดูนะครับ
ป้ายสุขุมวิท
ปรากฏว่ามี
มีภาพของป้ายสุขุมวิท11ซึ่งถูกเกลียดโดยสังคมออนไลน์
เป็น เดี๋ ยวค่อยๆดูทีละเรื่องดูทีละเรื่องเดี๋ยวก่อน
นะ ฮะ
โอเคTwitter X เนี่ยนะครับก็คือบอกว่ากำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ 1.45 ล้านโพสต์นะครับแฮชแท็กคำว่าสุขุมวิท11แมลงตาดีบอกว่าสุดยอดกระเทยไทย ดังมากล่าสุดตี 2ยังไม่นอนนะ สุดยอดเลยนะครับนะที่ผ่านมานะคนอื่นๆว่ายังไงกันบ้างดาว8แฉกบอกว่า ไทย1ปิน0นะแฮชแท็กยอมใจกระเทยไทยที่สุดมากไม่ยอมทิ้งกันนะครับคลองเตยแลนด์บอกว่า ศึกกระเทยไทยไฟกระเทยปินล้อมกันเกือบเช้าผลปินน่วมอ่วมอรไทยนะนี่กระเทยไม่ต้องมีรอเรือนะครับ เจตทองสำว่าไง น้องบอเลิศจัดไปหมัดตะวันดาวเหนือ คืออะไร แปลว่า
<laughs> นะเอาหนานี่
นะ แล้วก็ต่อมาครับสมชายชอบชายบอกว่านี่เลยไอเทมสุดลับตอนนี้
อ๋อ ของต้องมี
แม่เจ้าพระเจ้าจอชนะมันคืออะไรมันคืออะไรล่ะมันคือรองเท้าที่ตัวแม่ต้องมีครับ Adidas Samba OJ ที่ตัวแม่ชอบนะ
<laughs>
3,592 บาทปกติ 3,800 บาทอันนี้กำลังว่อนเลยนะครับอาจารย์กบครับ
อันนี้เขาเรียกแนว total look
ใช่ไหม
ที่ก็เป็นคอนเทนต์กันว่า total look กี่บาทไง
เป็นไอเทมที่ต้องมีเลยนะครับนี่ก็คือ Adidas เอาไว้ตบเนี่ยนะ นะครับ
นี่แต่ไวกว่านั้นฮะพจน์อานนท์ฮะ
เป็นไงครับ
ถ้าทราบกันพจน์อานนท์เนี่ยเขาเหมือนกับรู้ทางกันนะก่อนหน้านั้นเขารับสมัครกระเทยถ่ายหอแต๋วแตกปรากฏพอตบกันปั๊บช่อง ซอย11เนี่ยพจน์อานนท์เร็วกว่าแสงฮะพจน์อานนท์บอกว่าเนี่ยเมื่อขอมาก็บอกเนี่ยขอหน่อยสิไหนๆจะต้องถ่ายหอแต๋วแตกเนี่ยน่าจะเพิ่มซีนนี้พจน์อานนท์บอกว่ากล้าขอก็จัดให้เลยรับสมัครกะเทยใจกล้า5ศพ50คนไม่ใช่5ศพ50คนลงชื่อเบอร์โทรไว้เลย ใจร้อนฮะถ่ายคืนวันพุธที่6นี้เลยกล้าขอกล้าถ่ายเพิ่มนะนี่ก็คือต้องเรียกว่าไวกว่าแสง หรือว่าเป็นการตลาดของคุณพจน์อานนท์ไม่ทราบ
โอเค พจน์อานนท์ก็รับสมัครนะครับ
รับสมัครกระเทยไปแล้วนะฮะบันเทิงเริงแมวนะก็บันทึกไว้แต่ว่าก็เป็นเรื่องของคุณพจน์อานนท์นี่แหละที่ว่าจะเพิ่มซีนให้กล้าขอก็กล้ารับสมัครนะผมว่าตอนนี้คงเต็มแล้วล่ะ
เหตุเกิด4มีนาหนังเข้า14มีนา5มีนาประกาศหากระเทยถ่ายซีนเพิ่ม อะไรวะคนตัดต่อคือพนมมือรอแล้วนะอ๋อ มาเป็นคือหนังเขาจบไปแล้วใช่ไหมแต่จะถ่ายซีนเพิ่มให้
งานเข้าไง
ว่าด้วยเรื่องนี้นะครับเอาไปดูอีกอันนึงนะครับวูฟเวอรีนหน้าคิงคองบอกไอเทมลับรุ่นเจาะเกราะแฮชแท็กสุขุมวิท11ก็คือ Adidas รุ่นนี้นี่เองนะครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับที่บอกว่าเป็น4 มีนาเนี่ยนะอ๋อ วันกระเทยผ่านศึกอะ
วันกระเทยผ่านศึก
เป็นธงแบบหลากสีเป็นธงหลากสีนะ
เรนโบว์มาเลย
ปักอยู่บนหน้าอันนี้แปลว่ามันคล้ายๆกับว่าปากซอยไอ้สุขุมวิท11ใช่ไหมนะฮะแล้วก็ชัยวัฒน์ลิมวัฒนานนท์นะครับขออย่าให้บานปลายกลายเป็นความบาดหมางระหว่างประเทศนะครับก็เลยไปทำเป็นภาพล้อของป้ายสุขุมวิท11นะเบอร์11นั่นก็เลยกลายเป็นภาพเหมือนกับผู้หญิงใส่กระโปรงเนี่ยต่อยกันนะฮะของพี่วัดเขานะครับ
ตบกัน
ซอยชัยยศใช่ไหมซอยชัยยศคือซอยสุขุมวิท11นี่เองนะครับ
ชัยยศครับ แต่ตอนนี้ผมว่ามันจะบานปลายไปเรื่องอื่นเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของผู้ได้สวยกระเทยเข้าใจว่าสวยกระเทยไหม
ครับ
รวมกระทั่งถึงหลายคนซึ่งเป็นแรงงานฟิลิปปินส์เข้าประเทศผิดกฎหมายเนี่ยตบปั๊บก็ไปสนามบินแล้วกลับเลย
เห็นบอกว่ามีปัญหาปั๊บก็อาจจะเพ่นละ
มันจะคล้ายๆภูเก็ตอะ
ครับเพ่นก่อนเลยนะ
เดวิดคนเดียวก็จะกระเทือนไปทั้ง ชาวต่างชาติซึ่งวีซ่าถูกต้องหรือไม่นะครับแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยถ้าจะไปดูคลิปเริ่มต้นเมื่อคืนเนี่ยก็เริ่มต้นจากการชูนิ้วกลาง
ครับ ไปดูก่อน ครับ แนวหน้าออนไลน์มีคลิปนี้นะครับไปดูกันได้ที่แนวหน้า .com ด้วยเหมือนกันไปดูว่าคลิปเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก่อนนะครับและใครเริ่มอะไรยังไงก่อนไปดูกันครับ
ชาวต่างชาติซึ่งวีซ่าถูกต้องหรือไม่นะครับ
ตอนที่มีตะลุมบอลแล้วแต่ก่อนหน้านี้ต้องถอยหลังกลับไปอีกครับนะครับคลิปก่อนหน้าที่มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์นะครับบอกว่ามันเป็นการทะเลาะกันระหว่างกระเทยไทยคนหนึ่งเนี่ยไปโดนการชูนิ้วกลางของบรรดากระเทยฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เต้นล้อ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 กระเทยไทยของเราก็เลยต้องโทรศัพท์ไปเรียกพวกมาเอาไปดูอีกคลิปหนึ่งครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับค่อยๆดู
จริงๆคลิปเริ่มต้นเนี่ยพูดง่ายๆน้องกระเทยไทยเนี่ยหนึ่งคน
นะ ครับ
ถูกรุมด้วยกระเทยฟิลิปปินส์นับสิบนะคนแรกเข้ามาชูนิ้วกลางใส่น้องกระเทยไทยที่เหลือก็เต้นยั่วโทสะ
น่าจะมี 2-3 คนด้วยซ้ำ 2-3 คนด้วยครับที่ชูนิ้วกลางใส่
น้ องกระเทยไทยเนี่ย
โอเคอันนี้ฟังเสียง เนี่ยคนกลางคือกระเทยครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ
คลิปเริ่มต้นเนี่ยพูดง่ายๆน้องกระเทยไทยเนี่ยหนึ่งคน
ครับ
ถูกรุมด้วยกระเทยฟิลิปปินส์นับสิบนะคนแรกเข้ามาชูนิ้วกลางใส่น้องกระเทยไทยที่เหลือก็เต้นยั่วโทสะ
น่าจะมี 2-3 คนด้วยซ้ำ 2-3 คนด้วยครับที่ชูนิ้วกลางใส่
น้ องกระเทยไทยเนี่ย
โอเคอันนี้ฟังเสียง เนี่ยคนกลางคือกระเทยครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ
คลิปเริ่มต้นเนี่ยพูดง่ายๆน้องกระเทยไทยเนี่ยหนึ่งคน
ครับ
ถูกรุมด้วยกระเทย
นะฮะแล้วก็ไปเผยแพร่ว่าเนี่ยมีการยั่วกันอยู่ตรงนี้นะน้องของเราเนี่ยใส่ชุดแดงนะชุดแดงส้มเนี่ย
ก็ขันติอหิงสามาก
นะ ก็โทรศัพท์ไปเรียกเพื่อน
โทรเรียกเพื่อน
ครับในรายงานบอกว่าเป็นการเรียกกันมาแล้วมาเจอกันในสถานการณ์20-2 นะครับฟิลิปปินส์20 คนไทย2 คนนะแล้วมันจึงมาเกิดเหตุต่อไปด้วยคลิปเมื่อกี้
เมื่อกี้
ที่ก็ไปเรียกตำรวจ
เรียกเพื่อนมา
ก็เริ่มเข้ามาดูสถานการณ์อะไรต่างๆแล้วเหตุการณ์ตะลุมบอลก็เกิดขึ้น
นั้นที่บอกบานปลายเนี่ยตอนนี้บานปลายคือเรื่องว่าวีซ่ามีไหมฟิลิปปินส์มายังไงเพราะฉะนั้นกระเทยไทยบุกสอนอไปจี้ตำรวจสอบคู่กรณีว่าอยู่เนี่ยวีซ่าเกินหรือยังและบอกว่าเราไม่ได้เริ่มก่อนเราจึงเอาคลิปมาให้ดูว่ากระเทยไทยถูกลุมและถูกชูนิ้วกลางไล่เช็ควงจรปิดซึ่งมีแล้วนะครับซึ่งเพื่อนกระเทยไทยเนี่ยก็ไปบุกสอนอนะฮะในกรณีนี้ว่าให้สอบวงจรปิดย้อนหลัง12วันจะรู้พฤติกรรมที่มากกว่านี้ของกระเทยฟิลิปปินส์ว่าทำอะไรบ้างแล้วก็ถามว่าพวกนี้ที่มาเนี่ยวีซ่าถูกต้องไหมที่ผมบอกงานบางส่วนเขาไม่รอฮะเขากลับแล้วเขากลับแล้วเขาไปแล้วเพราะเขารู้ว่าอยู่แล้วเนี่ยลามปามเพราะนั้นตอนนี้มันเลยกลายเป็นไฟลามทุ่งว่าเดือดร้อนกระเทยฟิลิปปินส์
โอเคครับ ครับ อ่า ครับ โอเค ผมก็จะว่าภาพเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือมันอยู่ที่สน.ที่จะให้มีการเจรจากันแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่รอไปรอมาเนี่ยตำรวจก็เลยจะกันฟิลิปปินส์2คนจะมาขึ้นรถนะครับแต่ว่าสาวไทยของเราทั้งหลายเนี่ยก็อยู่ข้างหน้าในระหว่างที่กำลังจะขึ้นมาขึ้นเนี่ยก็เลยเหตุการณ์ชุลมุนก็เลยเกิดขึ้น
ครับ แต่ว่าบานแล้วฮะ
ครับ
น้องตุ้มจำได้ไหมอดีตนักมวยปริญญาเจริญผลนักมวยหนุ่มสาวอะหนุ่มแต่สาวอะนะ
น้องตุ้มครับ
บอกว่าอย่างนี้น้องตุ้มฟาดกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์ถ้าทำตัวเป็นมาเฟียถ้าเลือกกลางจะโดนแบบนี้เพราะน้องตุ้มเป็นนักมวยไง <laughs> นะน้องตุ้มบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะหลับแต่เพื่อนส่งคลิปมาให้คลิปน้องชุดแดงเมื่อกี้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นน้องตุ้มเลยบอกว่าอยากฝากแม่ไม้มวยไทยในท่านก็เลยนี่น้องตุ้มเลยฝากแม่ไม้มวยไทยไงให้สาวประเภท2ฟิลิปปินส์บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องถึงน้องตุ้มก็ได้ลูกๆทุกคนจัดการไปเรียบร้อยแล้วไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงแต่ว่าทุกคนมีความอดทนจำกัดเมื่อเราจนตรอกถูกทำร้ายเราต้องปกป้องตัวเองไม่มีใครยอมให้มาทำร้ายพี่น้องเราอย่ามาทำร้ายถึงในประเทศเราแบบนี้เหมือนกับว่าคุณมาประเทศเราคุณมาย่ำยีเหยียดหยามไม่มีประเทศไหนเขาต้อนรับหรอกนะน้องตุ้มบอกว่าถ้ากฎหมายประเทศไทยแข็งแรงมากพอไม่ใช่แค่เพียงจะปรับแล้วส่งกลับไม่เช่นนั้นมาอีกตนบอกว่ามันน่าจะต้องมีบทเรียนให้รู้ว่ามาประเทศไทยย่ำยีคนไทยหรือประเทศไทยนะฮะตนขอย้ำว่าตนไม่ได้อยากนำมวยไทยไปต่อยตีทำร้ายคนอื่นแต่เมื่อหากคุณเดินไปข้างถนนแล้วถูกรุมทำร้ายตนก็มองว่าจำเป็นต้องใช้มวยไทยแล้วนี่คือคำประโยคบอกเล่าไม่ใช่คำขู่ของน้องตุ้มฮะน้องตุ้มฮะ
อ่า ครับ
อ่ะ
โอเคทีนี้กลับมาดูเรื่องราวของการเปิดศึกสาวสองเนี่ยนะครับซึ่งฝั่งไทยได้รวมตัวกันแล้วก็เนื่องจากว่าโดนฝั่งฟิลิปปินส์หยามศักดิ์ศรีแล้วก็รุมยำมาดูรายงานข่าวกันอีกรอบหนึ่งนะครับบอกว่าเหตุการณ์สาวประเภท2นับร้อยคนเนี่ยรวมตัวกันภายในซอยสุขุมวิท 11/1 ก็เนื่องจากว่ามีสาวประเภท2ชาวไทยถูกสาวประเภท2ชาวฟิลิปปินส์นะครับในการรุมทำร้ายตัวเลขบอกว่าอยู่ที่20-4 จากการตรวจสอบที่สน.ลุมพินีบอกว่ากลุ่มสาวประเภท2ได้รวมตัวกันกว่า100คนไปที่หน้าโรงพักเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีหลังจากที่ตำรวจได้เชิญผู้เสียหายและผู้เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพื่อดำเนินการทางคดีหนึ่งในเพื่อนของผู้เสียหายครับบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น 5 นาฬิกาของวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมากลุ่มเพื่อนซึ่งเป็นสาวประเภท2นั่งรับประทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทใกล้กับสถานีรถไฟ BTS นานาเกิดไปเจอกับกลุ่มสาวประเภท2ชาวฟิลิปปินส์เคยมีเรื่องเขม่นกันมาก่อนก็เกิดมีปากเสียงก่อนจะออกไปลงไม้ลงมือกันนอกร้านจนถึงขั้นรุมทำร้าย ฝ่ายสาวประเภท2ฟิลิปปินส์มีอยู่ประมาณ20คนฝ่ายสาวประเภท2ของคนไทยมีอยู่4คนก็ได้รับบาดเจ็บครับ ภาพเหตุการณ์รุมทำร้ายถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลฝ่ายสาวประเภท2ชาวฟิลิปปินส์ทำให้สาวประเภท2คนไทยเนี่ยรู้สึกถึงการถูกเหยียดหยามจึงไปรวมตัวกันที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งเป็นที่พักของสาวประเภท2ที่เป็นคู่กรณีอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุนักไม่ได้มีการนัดหมายกันแต่อย่างใดส่วนที่มากันนั้นก็เพื่อหวังกอบกู้ศักดิ์ศรีสาวประเภท2ของคนไทยตำรวจได้เดินทางเข้ามาห้ามปรามนะครับขอความร่วมมือไม่ให้ก่อความรุนแรงขึ้นอีกก่อนที่เหตุการณ์จะสงบลง พันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนผู้กำกับสน.ลุมพินีบอกว่าหลังที่จะทราบเรื่องเนี่ยตำรวจนำกำลังไปดูแลความปลอดภัยในจุดที่มีการรวมตัวกันภายในซอยสุขุมวิท 11 เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงก่อนจะเชิญผู้เสียหายมาพูดคุยกันที่สน.ลุมพินียืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมใครผิดก็ว่าไปตามผิดขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้เสียหายเพื่อพิสูจน์ทราบแน่ชัดว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร จะเชิญตัวมาให้ปากคำกันต่อไปตรวจสอบไปถึงการเดินทางเข้ามาของบรรดา
อืม
สาวประเภท2ด้วยนะครับว่าเข้ามาในประเทศอย่างถูกต้องหรือไม่จากนั้นก็มีการขอความร่วมมือไปทางสาวประเภท2ที่มารวมกันที่โรงพักว่าให้แยกย้ายกันกลับไปก็ยอมปฏิบัติตามด้วยดี
อืม
การตรวจสอบจุดที่รวมตัวกันที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท 11/1 โรงแรมที่สาวประเภท2ของชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นคู่กรณีที่พักอาศัยอยู่ก็พบว่ายังมีสาวประเภท2คนไทยรวมตัวกันอีกจำนวนหนึ่งจากการสอบถามได้รับคำตอบว่าอยากจะเจอเพื่อเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นการกระทำเช่นนี้หยามศักดิ์ศรีสาวสองของคนไทยจึงมีการนำตำรวจสน.ลุมพินีไปดูแลความสงบเรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นครับ
นี่
แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่าหลังจากที่มีการ
และ
แยกย้ายแล้วเนี่ย นะครับก็ไล่เรียงเหตุการณ์กันมาแบบนี้นะครับที่บอกว่า ก็ทำให้ ตีในช่วงของตี 3เนี่ยนะครับ บอกว่าทางตำรวจเนี่ยขอกำลังเสริมเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยจนกระทั่ง 3:20 น.ผู้กำกับสน.ลุมพินีเจรจากับตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายเป็นสาวสองไทยเกรงว่าสาวสองไทยจะมาสมทบมากขึ้นเรื่อยๆอีกก็จะไม่ปลอดภัยกับทางฝั่งฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็แขกรายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องนะที่พักอยู่ในโรงแรมด้วยก็นำคู่กรณี ชาวฟิลิปปินส์ที่ตกค้างอีก2คนไปยังสน.ลุมพินีโดยเร็วนะครับ สาวประเภท2ชาวไทยมีแนวโน้มจะก่อความวุ่นวายมีความจำเป็นต้องนำคู่กรณีฝั่งฟิลิปปินส์ไปที่สน.ลุมพินีเพื่ออันนี้เพื่อจะเป็นความปลอดภัยลดความตึงเครียดนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยฝั่งไทยซึ่งเป็นผู้เสียหายก็เจรจานะครับกับกลุ่มสาวสองนะครับ ก็ปรากฏว่า ขอให้ยินยอมเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำคู่กรณีของฝั่งฟิลิปปินส์ออกจากโรงแรมไปที่สน.ลุมพินีห้ามทำร้ายคู่กรณีเด็ดขาดนะตำรวจก็ขออย่างนั้นการเจรจาทางฝั่งสาวสองไทยก็หลีกทางให้ตำรวจนะครับแล้วก็รับปากว่าจะไม่มีการทำร้ายแต่อย่างใด 4:15 น.พาคู่กรณีฝั่งฟิลิปปินส์ผู้เกี่ยวข้องอีก2คนขึ้นรถที่เตรียมไว้มีกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยทั้งของสน.ลุมพินีแล้วก็กำลังเสริมรวม40นายจัดเจ้าหน้าที่คุ้มกันผู้เกี่ยวข้องไว้ด้วยหากแต่ขณะที่คู่กรณีฝั่งฟิลิปปินส์ผู้เกี่ยวข้อง2คนกำลังจะขึ้นรถกลุ่มสาวสองไทยก็ผลักดันจนเจ้าหน้าที่ตำรวจล้มลงเป็นเหตุให้มีการเข้ามาลงมือทำร้าย ผู้เกี่ยวข้องชาวฟิลิปปินส์ได้รับบาดเจ็บขณะนี้นำส่งโรงพยาบาลตำรวจอาการเบื้องต้นนั้นมีการฟกช้ำบริเวณลำตัวและใบหน้าด้วยนะครับ
อืม
ภาพชุลมุนมันก็เกิดขึ้นตอนที่กำลังจะ move กันไป move กันมาเนี่ยนะครับ
งั้นตำรวจกลัวเลยแยกโรงพักแต่ว่าไม่จบแน่นอนฮะไปถึงแพรรี่ไพรวันนะครับโดยสรุปแพรรี่ไพรวันนะครับบอกว่า
ครับ
รวมกระเทยไทยขับไล่ฟิลิปปินส์ค่ะไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงค่ะแต่20รุม2มากเกินไปกระเทยไทยรักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดครับ
อย่างนั้นเลยนะครับโอเค รายงานอีกเรื่องหนึ่งนะครับบอกว่ากระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยเก็บข้าวของย้ายออกจากโรงแรมสุขุมวิท11แล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับประเทศแล้วรายงานข่าวนี้บอกว่ากระเทยฟิลิปปินส์ได้เก็บข้าวของย้ายออกจากโรงแรมสุขุมวิท11ครับหลังจากที่เปิดศึกกระเทยไทยเดือดกันทั้งคืนนะครับเหตุการณ์ของกลุ่มฟิลิปปินส์ยกพวก20คนนะครับรุมทำร้ายกระเทยไทยได้รับบาดเจ็บและชิงทรัพย์เป็นเหตุให้กลุ่มกระเทยไทยนัดรวมตัวกันที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท11กลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์พักอยู่นั้นก็ทำให้ตำรวจสน.ลุมพินีต้องไปตรึงกำลังที่บริเวณด้านหน้าของโรงแรมที่เราเล่าเลยเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ความคืบหน้าในวันนี้บอกว่าบริเวณหน้าโรงแรมจุดเกิดเหตุในซอยสุขุมวิท11ในช่วงเช้านั้นกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์บางส่วนที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยได้มีการย้ายข้าวของออกมาหลังจากที่เกิดเหตุปะทะเดือดขึ้นนะครับของกระเทยสองชาติเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์เดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเดินทางกลับประเทศแล้วขณะที่สถานการณ์ภายในสน.ลุมพินีตำรวจก็ยังสอบปากคำทั้งกระเทยฟิลิปปินส์และก็กระเทยไทยทั้งในเหตุการณ์ที่กระเทยฟิลิปปินส์ทำร้ายกระเทยไทยแล้วก็เหตุการณ์กระเทยฟิลิปปินส์ถูกกระเทยไทยทำร้ายท่ามกลางตำรวจดูแลความเข้มงวดอยู่ด้วยนะครับ
อืมนะ
ก็ เป็นรายงานของความ
ผมว่า
สิ่งต่างที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน
ศึกนี้ยังยาวฮะ
นะ ทีนี้ก็มีบทสรุปว่าทำไมซอยสุขุมวิท11นะครับถึงมีความคึกคัก มีคนก็สงสัยเรื่องนี้ใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไมสุขุมวิท11มันเป็นยังไง
ไปรวมอะไรกันตรงนั้น
บรรยากาศสุขุมวิท11เป็นยังไงเราไปดูกันหน่อยนะครับสุขุมวิทซอย11เป็นถนนที่พลุกพล่านและคึกคักที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการทั้งกลางวันและกลางคืนเปรียบเสมือนศูนย์กลางที่รวบรวมความครบวงจรที่เรียงรายไปด้วยร้านค้าร้านอาหารบาร์คลับโรงแรมแผงขายอาหารริมทางสตรีทฟู้ดและอื่นๆอีกมากมาย อาหารและเครื่องดื่มที่น่าสนใจมากมายนะครับแต่ละร้านก็เต็มไปด้วยบรรยากาศดีๆและสาวสวยสุขุมวิทซอย11จึงเป็นถนนสายปาร์ตี้ที่ดีที่สุดสายหนึ่งในกรุงเทพอย่างไม่ต้องสงสัยสิ่งเหล่านี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้มันพิเศษเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่ดีที่สุดในกรุงเทพก็คือซอยสุขุมวิท11นี่เองได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักปาร์ตี้และผู้รักความสนุกสนาน ถนนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยแสงไฟนีออน ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเช่นเดียวกับคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวจากต่างชาติแล้วก็มีสาวสวยมากมายเป็นอาหารตาให้กับคุณ ที่แห่งนี้มีชื่อเสียงมาจากการที่เป็นถนนสายปาร์ตี้และถนนสายบันเทิง ยามค่ำคืนที่ดีที่สุดซึ่งมีความยาว 800 เมตรแห่งนี้คุณก็จะพบกับสถานประกอบการทุกประเภทที่รองรับผู้คนในโอกาสทุกโอกาส บาร์มีเอกลักษณ์มากกว่า 10 แห่งในซอย 11 คุณสามารถดื่มทานอาหารนั่งชิลๆและปาร์ตี้ได้บางแห่งก็เป็นบาร์ค็อกเทลแฟนซีที่ได้รับรางวัลดึงดูดผู้มีประสบการณ์และมีระดับนะครับในทางกลับกัน ยังมีบาร์ที่มีบรรยากาศสบายๆมีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารราคาถูกอีกด้วยแม้กระทั่งสถานที่กลางแจ้งทั้งหมดก็ประกอบกันด้วยบาร์เล็กๆที่คุณสามารถเล่นพูลและฟังเพลงประเภทต่างๆได้นะครับ คุณจะไปที่ไหนคุณก็ยังสามารถเจอบาร์ดนตรีที่แสนคึกคัก 2-3 แห่งเต็มไปด้วยผู้คนที่ดื่มเต้นรำและร้องเพลง cover ยอดนิยมตลอดทั้งคืน นี่คือสีสันของ ซอยสุขุมวิท11นะครับคลับบางแห่งเนี่ยเป็นเพลงฮิปฮอป beat Afro หรือ EDM แต่ก็มีคลับที่ซ่อนอยู่1หรือ2คลับที่มีเพลงใต้ดินและเทคโนอีกด้วย นะครับข้อดีของสุขุมวิทซอย11ก็คือร้านอาหารและสตรีทฟู้ดมากมายที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกคนครับ
แต่ผมว่าข่าวนี้มันทำให้เห็นสะท้อนเห็นว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นสวรรค์ในการท่องเที่ยวซึ่งจริงมันเป็นนรกเพราะว่ามันทำให้เห็นตั้งแต่คุณเดวิดในเดวิดยามูหรือเรื่องนี้ว่ากระบวนการ คัดกรองคนเข้ามาอยู่ในประเทศทั้งเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ามาทำประกอบอาชีพเนี่ยมันไม่ปกติ
ครับ อ่า
ถูกไหม
อ่า
อันนี้จะลามปามไปที่บอก
ก็คือมันเหมือนกับ
เดือดร้อนปิ่นเดือดร้อนเดวิดภูเก็ตเดือดร้อนตำรวจ
เขา ต่างชาติเข้ามาแฝงตัวทำงานในไทยถูกบ้าง
สวยพาสปอร์ต
ถูกกฎหมายผิดกฎหมายมีเยอะแยะมากมาย
สวยกระเทย นะฮะอันเนี้ย
แต่อีกมุมหนึ่งของข่าวนี้ก็คือว่าทางเรื่องของเดวิสนะครับ และก็เรื่องของ กระเทยไทยฟิลิปปินส์เนี่ยมันคือการเรียกร้องจิตสำนึกรักชาติไหม ใช่ไหมมองข้ามทุกเรื่องถ้ามีปัญหากับคนไทยคนไทยจะรวมตัวกันทันทีใช่ไหม
จะลืมเรื่องสี
ความรู้สึกว่าเอ้ยอย่าเหยียดหยามคนไทยนะ
ฉันต้องขับไล่ศัตรูก่อน
อย่านะอย่านะ
นะแม้แต่ไพรวันเห็นปะตุ้ม
<laughs> มาหมด
มาหมด
นะ
แต่ว่าอย่าให้ข่าวนี้มากลบเรื่องราวเดิมๆที่ต้องตามเพราะว่าหลายคนถามว่าไอ้ข่าวกระเทยตบกันเนี่ยมันกลบเรื่องอื่นเปล่า
ฮะ